สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาซ่อมไมโครเวฟนะครับ ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อชาร์ปนะครับ นี่ครับ ยี่ห้อชาร์ป รุ่นนะครับโมเดล R-241 นะครับ ตัวนี้อาการ ไม่ติดครับ เปิดไม่ติดเลย น่าจะฟิวขาดไปแล้วครับ นี่ครับ ฟิวตัวนี้น่าจะขาดนะครับ นี่ครับ รุ่นชาร์ปนะครับ ยี่ห้อชาร์ป น่าจะฟิวขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เช็ควงจรกันดูนะครับ ว่าอุปกรณ์ของเราจะทำงานไหมนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องถอดชุดนี้ออกก่อนนะครับ ชุดจ่ายไฟ 220 นะครับ ไปหาหม้อแปลงชุดนี้นะครับ เพื่อ test วงจรชุด control ชุดนี้นะครับ ว่ามัน ปกติไหมนะครับ ถอดสายลอยไว้ก่อนนะครับ เราก็จะทำการวัดฟิวส์ด้วยครับ นะครับ ต่อมาครับฟิวส์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตั้งมิเตอร์ไปย่าน คูณ 1นะครับ ว่าคูณ 10ไปเลยครับ คูณ 10K ไปเลยครับ นะครับ ครับ แตะไปครับ test นะครับ เช็คดูนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ครับ ไม่ขึ้นครับ ช็อตดูครับ ขึ้นครับ แต่ว่าวัด ตรงข้ามไม่ขึ้นนะครับ ขาดแล้วครับฟิวส์ชุดนี้ นี่ครับ ไม่ขึ้นเลยครับ แตะกันดูครับ แตะไปดูขึ้นครับ ฟิวส์ขาดแล้วนะครับ แกะฟิวส์ออกมาเช็คดูข้างนอกนะครับ นี่ครับ มาดูครับจะขึ้นไหมนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ขาดแล้วนะครับ ของเดิมนะครับนี่ครับ นี่ครับมีรอยไหม้นะครับนี่ครับ คือฟิวเสียแล้วครับ การทดสอบนะครับก็ใช้ฟิวเดิมนะครับ แต่ว่าเราต้องเพิ่ม ลวดทองแดงนะครับ เส้นเล็กก็ได้นะครับนี่ครับเอามา test นะครับ ใส่เส้นเดียวนะครับ พันไปที่ฟิวนะครับ นะครับ พันไปที่ขั้วนะครับ เพราะเรายังไม่รู้ว่าตัวไหนมันเสียนะครับ นี่ครับ ครับ ครับพันลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่เส้นเดียวนะครับไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็ มาใส่ที่ขั้วเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ คือถ้าช็อตคือขาดแป๊ดนะครับ อุปกรณ์เราจะไม่เสียนะครับ เราก็ไปเช็คดูอีกนะครับ ว่าจะขึ้นไหมนะครับ เราเอาทองแดงใส่แทนหนึ่งเส้นนะครับ น่าขึ้นนะครับ ครับเทสดู น่าขึ้นนะครับไม่ลงโค้งนะครับ ไม่ลงนะครับเทสดูครับ ขึ้นปกติครับ คือเรา test วงจรใช้ได้นะครับ คราวนี้เราจะมา test ชุดนี้ก่อนนะครับชุดบอร์ด control นะครับ ว่า เสียหายไหมนะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับ นะครับชุดนี้นะครับสองตัวนี้นะครับ จะเป็น นะครับ จะเป็น หน้า contact นะครับ นี่ครับ ของรีเลย์นะครับ ดูซูมให้ดูครับ นี่ครับหน้า contact รีเลย์นะครับ เราเปิดดูนะครับ ก็เครื่องทำงานปกตินะครับ เราต้องมาเช็ค ดูหน้า contact relay นะครับ ว่ามันทำงานไหมนะครับ โดยการ ตั้งไปที่ค่าโอห์มนะครับ คูณ 10ก็ได้ครับ มิเตอร์ของเรานะครับ มองไม่เห็นครับ นะครับ มองเห็นนะครับ ก็ลองเปิดดูนะครับ ว่าหน้า contact ของเรามันต่อปกติไหมนะครับ ขึ้นนะครับ โอเคนะครับ นี่คือใช้ได้ปกตินะครับ เทสดูใหม่นะครับ ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเข็มขึ้นนะครับ คือใช้ได้ปกตินะครับ ชุด control เราปกตินะครับชุดนี้ control ปกติครับ แล้วเราก็มาไล่เช็คชุดนี้นะครับ อย่าเพิ่งต่อนะครับ ย้ำเลยนะครับอย่าเพิ่งต่อชุด control ชุดนี้นะครับ จ่ายไฟแรงสูงให้นะครับเพราะว่าเราต้องเช็คอุปกรณ์ชุดนี้ว่า อุปกรณ์ตัวไหนนะครับที่ทำให้ฟิวส์ตัวนี้มันขาดนะครับ นี่ครับ ว่า ตอนแรกต้องเช็คหม้อแปลงก่อนนะครับ อันดับ2 capacitor อันดับ3นะครับ จะเป็น ไดโอดนะครับ ไดโอดโวลต์สูงนะครับอันดับ4ก็จะเป็นชุด แมกนีตอนนะครับชุดนี้ ก็รอชมกันครับ ว่าตัวไหนจะเสียนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องถอดชุด นี้ออกมาก่อนนะครับมาเช็คดูนะครับ รอยสายหมดเลยนะครับ น็อตด้านหลังนะครับหนึ่งตัว ทำการถอดสายนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า capacitor นะครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็น capacitor 0.94 ไมโครนะครับ นี่ครับ 2,000 W VAC นะครับ 2,000 กว่าโวลต์เลยนะครับตัวนี้ ให้พลัง 2,000 กว่าโวลต์นะครับ capacitor ตรงนี้ ไว้ก่อนนะครับ เช็คไปทีละจุดนะครับ ถอดสายก่อนนะครับ นี่ครับ ถอดออกจากสายนะครับ เพื่อเช็คหม้อแปลงนะครับ โอ้ถอดยาก นะครับ ดับแรกนะครับ เราจะมาวัดไฟ ฝั่งเข้านะครับฝั่ง Input นะครับ220 โวลต์นะครับ แตะปลายมิเตอร์นะครับ วัดดูนะครับ ขึ้นไหมครับ ขึ้นปกตินะครับ มันลงกาวไหมครับ ไม่ลงนะครับ ไม่ลงกาวนะครับ ขึ้นปกตินะครับฝั่งเข้าไม่ช็อตนะครับ ฝั่งเอาพุตนะครับ นี่ครับ จิ้มปลายไว้นะครับ นะครับแตะเทสครับ ขึ้นนะครับ เราวัดอีกฝั่งนะครับ นะครับ ขึ้นนะครับ ลงกาวไหมครับ ไม่ลงนะครับ ครับอันนี้เช็คการเช็คหม้อแปลงนะครับ ขึ้นปกติครับไม่ช็อตครับ สายนี้นะครับ ไม่ขึ้นนะครับปกติครับ แต่ว่าสายสีแดงเส้นนี้นะครับ ก็จะต่อเข้ากับโครงของ ตัว หม้อแปลงนะครับ เพื่อให้ลงกาวนะครับ ตัวนี้จะวัดมันจะเจอนะครับถ้าลงกาวนะครับ อันนี้คือปกตินะครับไม่ขาดนะครับ นี่ครับ ตัวชุดขลวดชุดนี้เขาจะต่อลงกาวไว้นะครับ ต้องขึ้นนะครับไม่ขึ้นนี่ขาดแล้วนะครับ นะครับโอเคนะครับ หม้อแปลงผ่านนะครับไม่มีปัญหา ต่อมานะครับ วัดตัวไดโอดนะครับ นี่ครับตัวไดโอด ก็ปรับไปที่ คูณ 10K เหมือนกันนะครับ นี่ครับ คูณ 10K มาดูนะครับไดโอดเราจะเสียไหมนะครับ ก็จับ ไปที่หนึ่งขา ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็เทสดูนะครับ ขึ้นครับ มันจะขึ้นฝั่งเดียวนะครับไดโอด นะครับฝั่งนี้จะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเราวัดฝั่งนี้นะครับสลับขั้วนะครับ ต้องขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับต้องขึ้นนะครับฝั่งนี้ครับ สลับฝั่งนี้ดูครับ ต้องไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ ถ้าขึ้นนี่ช็อตแล้วนะครับ สลับดูนะครับฝั่งนี้ นี่ขึ้นครับคือปกตินะครับไดโอดไม่เสียนะครับ นะครับไดโอดใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาวัดดู ตัวแมกนีตอนกันนะครับ ว่าจะเสียไหมนะครับ ฝั่งนี้ผมจะไม่ถอดนะครับสายข้อนี้นะครับ จะวัดที่ปลายสายตรงนี้เลยนะครับ นะครับ ก็วัด ปรับมิเตอร์ไปที่คูณ 10K เหมือนกันนะครับ วัดขึ้นไหมนะครับ ก็แตะปลายสายฝั่งนี้นะครับอีกฝั่งนึงก็แตะฝั่งนั้นนะครับ แต่ข้อนี้นะครับ ขึ้นนะครับไม่มีตอนไม่เสียนะครับแบบนี้ นะครับ ขึ้นนะครับ ลงโค้งไหมครับ ไม่ลงนะครับ นะครับ ต้องขึ้นนะครับ นี่ครับ อันนี้คือไม่เสียนะครับลงโค้งไหมครับไม่ลงนะครับ อันนี้คือใช้ได้นะครับไม่ได้ตอนไม่เสียนะครับ <coughs> สุดท้ายนะครับ นะครับ capacitor นะครับ capacitor ของเรานะครับ นี่นะครับ ก็วัดดูนะครับ กับตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ 10K เหมือนกันนะครับนี่ครับ ก็มาวัดกันเลยนะครับ แตะแชทก่อนนะครับ ขึ้นปกตินะครับ มาดูนะครับ โอ้ ไม่ได้นะครับแบบนี้ capacitor เสียแล้วครับแบบนี้เนี่ย นี่ครับ นะครับถ้าขึ้นแบบนี้ capacitor จะเสียนะครับ ถ้า capacitor ดีนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้ เนี่ย คือ แตะปุ๊บแล้วมันก็ลงนะครับ มันจะคลายประจุไว้นะครับ ตัวนี้น่าจะเสียแล้วนะครับ นี่ครับ นะครับพอดีซื้อมา ดูนะครับนี่ครับ เทียบตัวใหม่นะครับ นี่ครับ ต้องเลือกซื้อ โวลต์ใกล้เคียงกันนะครับ 2,000 กว่าโวลต์นะครับตัวนี้ ไมโครที่ 0.95 ไมโครฟารัดบวกลบ 3% นะครับ นี่ครับ เป็น capacitor high volt นะครับ ก็มาเช็คตัวใหม่ดูนะครับ มันจะเหมือนตัวเดิมไหมนะครับตัวเก่าไหมนะนี่ตัวเก่านะครับ นี่ตัวใหม่นะครับ เช็คดูมันจะขึ้นแบบไหนนะครับ เราดูเข็มนะครับ มันต้องเป็นแบบนี้ครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ capacitor นะครับ ที่ใช้ได้นะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับลงโค้งไหมครับ ไม่ลงนะครับ เช็ครอบคอบนะครับตัวใหม่บางทีเสียได้นะครับ ครับไม่ลงนะครับ ต้องขึ้นแบบนี้นะครับ ต้องขึ้นแบบนี้นะครับ คือปกติ ตัวนี้จะเสียแล้วนะครับคือใช้ไม่ได้แล้วนะครับช็อตแล้วครับ ช็อตข้างในแล้วครับลัดวงจรแล้ว ตัวนี้คือตัวใหม่นะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับตัวใหม่ดูนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ต่อ วงจรกลับขึ้นนะครับนี่ครับ ก็ ฟิวก็ยังเป็นฟิวตัวที่ test ตอนแรกนะครับ ใส่ทองแดง แค่เส้นเดียวนะครับนี่ครับ แล้วก็ต่อ วงจร ขึ้นเรียบร้อยนะครับนี่ครับ จะพร้อม test นะครับ ก็มาชมนะครับ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มาดูว่าจะ ร้อนไหมนะครับ หยิบไปก่อนนะครับ นะครับ น้ำมาเติมนะครับ นะครับแค่นี้พอนะครับ นะครับ เอาน้ำเข้าไปเทสดูนะครับ เปิดนะครับ ทำงานได้ปกตินะครับ มาดูกันว่าน้ำเราจะร้อนไหมนะครับ ถ้าน้ำไม่ร้อนก็แมกนีตรอนเสื่อมสภาพแล้วนะครับเสียแล้วนะครับ ถ้าน้ำร้อนก็ใช้ได้ปกตินะครับ นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวเสียนะครับนี่ครับ เป็น capa นะครับ capacitor นะครับ 0.94 ไมโครนะครับตัวนี้ 2,000 โวลต์นะครับ ครับมาดูน้ำกันครับ ร้อนนะครับ นี่ครับร้อนเลยครับ ร้อนครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ ตัวที่เสียนะครับ ตัวนี้นะครับ คาปานะครับ แล้วก็ ฟิวส์นะครับ เราจะใช้ฟิวส์เป็น ฟิวส์แบบ slow นะครับ slow blow นะครับฟิวส์ นี่ครับเป็นฟิวส์แบบ slow blow นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา T8A นะครับ AL นะครับ250 โวลต์นะครับนี่ครับเห็นไหม นี่ครับเอามาเปลี่ยนนะครับ ตัวเก่าก็เป็น8 แอมป์นะครับ รุ่นนี้ ก็ใช้ เท่าเดิมนะครับไม่ต้องใช้เยอะหรือว่าใช้น้อยนะครับ ก็ขนาดฟิวเท่าเดิมนะครับนี่ครับ ก็มาเปลี่ยนนะครับ เครื่องนี้เปลี่ยน ฟิวหนึ่งตัวแล้วก็ capacitor นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้ ให้พี่น้องเอาไปซ่อมได้นะครับซ่อมตามนะครับ แต่ว่าอันตรายนะครับถ้าทำไม่เป็นนะครับ ต้องมี วิชาเป็นช่างนิดหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ก็ สวัสดีครับ